สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพี่น้อง หลังจากที่ห่างหายไปหลายมื้อ มื้อนี้เฮาก็ออกไฮ่ออกนาคือเก่าพี่น้อง ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งข้าวอยู่นาว่า ออกรวงแล้วบ่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นข้าวดอของเฮาเนาะ อันนี้ที่เฮ็ดฮั้วก็เฮ็ดฮั้วงัวพี่น้อง บ่แม่นว่าฮั้วแดนหรืออิหยังดอกเนาะนี่ แต่ไฮ่นี่ขึ้นไปพุ้นก็แม่นนาสาวเข่งเบิด ไฮ่นี่เป็นข้าวดอเนาะ ไฮ่ใหญ่นี่เป็นข้าวงันพี่น้อง ข้าวงันแต่ก็งันแบบปนหั้นนะพี่น้อง เบิ่งดู โตออกก็ออก โตบ่ออกก็บ่ออกเนาะ คือย่างมาแต่ห้วย เสียงสิแบบ เสียงเศร้าๆ เมื่อยๆ เด้อพี่น้อง เสียงหายใจอาจสิแฮงแหน่เนาะ แถวโน้นน่ะเป็นข้าวดอเบิดพี่น้อง ก็สิออกแล้วแหละเนาะ ออกเบิดแล้วแหละ ออกใกล้สิเบิดทุกไฮ่แล้วแหละ ไฮ่นี่หาดำนำหลังมันก็เลยยังบ่ทันออกคักเนาะ อันนี้ก็สิเป็นข้าวงันแบบงันกลางๆ หั้นนะพี่น้อง เขาเอิ้นข้าว 11 เนาะ กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ ข้าวป่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู เฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะแต่พี้ขึ้นไปเถียงเนาะ ตอนนี้สาวเข่งก็หาก็มาแต่บ้านพี่น้อง นาไฮ่ใหญ่ ใหญ่บ่ใหญ่มาเบิ่งกัน เบิดกล้า 600 ปลายพุ้นเนาะ 600 ปลายหรือ 600 อยู่ในระหว่างนี้แหละพี่น้อง เฮาก็ดำถือว่าถี่เนาะ บ่ฮู้ว่าตอนเป็นหมากนี่มันสิดีบ่พี่น้อง <laughs> หมากมันสิฮวงมันสิหลายบ่หรือจั่งใดเนาะ ก็ถ้าเบิ่งตอนมันออก เพราะว่าข้าวงามนี่ เฮาก็เบิ่งไปอีกแบบหนึ่งเด้พี่น้อง แต่เวลามันออกฮวงมันก็สิออกอีกแบบหนึ่งเด้ บางทีมันก็งาม ก็ใบมันลายก็มี กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า ไฮ่นาตัวนี้บ่ได้ดำมา 4 5 6 7 ปีแล้วพี่น้อง หากะดำปีนี้เพราะว่ากล้าเหลือเนาะ ไปเอานำคนอื่นหั้นแหละ ไปเอากล้าคนอื่นมาแล้วมันกล้าเหลือบัดนี้ ก็เลยดำใส่ไฮ่นี่พี่น้อง แต่มันก็งามอยู่ได้แหละ บ่ได้มีพุยเด้อ ไฮ่นี่พุยบ่พอเนาะ นาไฮ่ใหญ่ของเฮา สี่งานนะพี่น้อง งานที่สี่นี่สุดเร่งเลยนี่ ลายตาบ่พี่น้อง หมุนกล้องไปมาเนาะ ยังบ่ทันออกง่ายดอกพุ้นแหละ กะเบิ่งอีกเบิดเดือนนี่พุ้นบ่จักมันสิออกพี่น้อง สาวเข่งก็บ่แน่ใจเนาะ แต่อันนี้มันก็ออก หญ้าก็มีหลายอยู่ พอได้เล็มเอาอยู่ดอกพี่น้อง เฮาบ่ได้เฮ็ดหลายปีเนาะ แต่ว่าข้าวงันนี่มันก็มานแล้วแหละพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่ามื้อใดมันสิถอกฮวงเนาะ นี่ก็ข้าวงันกลาง ทางนั้นก็ไฮ่ใหญ่แคมป่านั่นก็ข้าวงันพี่น้อง แต่ว่าอันที่ออกนี่ก็เป็นข้าวดอเบิดเนาะ ปีนี้ข้าวดอหลายกว่าปีกายนี่พี่น้อง ปีกายนี่ข้าว 11 นี่หลายแฮง ข้าวดอ 10 ปลายไฮ่ปีกายนี่ ปีนี้แม่นเบิดเลยโนนเถียงแถวนั้นกะ นี่ก็เป็นข้าวดอจ้า จักข้าวดอก็จักข้าวอีหยังเนาะ ข้าว 10 โลบ่ หรือข้าวโพนงามอีหยังนี่แหละ สาวเข่งก็บ่แน่ใจเด้อพี่น้อง นาเฮาก็ว่าหลายก็คือบ่หลายพี่น้อง แต่ว่าฮอดแต่ไฮ่นั่นขึ้นมาพี้ ข้าวออกรวงแล้วจ้า แต่ว่ายังบ่ทันแบบฮวงเบ่งอีหยังเนาะพี่น้อง ยังบ่ได้ตึงบ่ได้หยัง นี่เบิ่งใกล้ๆ เม็ดข้าว ฮวงข้าว ออกมานา มาเฝ้าเถียง อันนี้เป็นตากล้าของเฮานั่นแหละพี่น้อง คันก็คือแบบฮกๆ ได้ หญ้านี่มันขึ้นเนาะ ทางนั้นก็ออกแล้วพี่น้อง นี่ไฮ่โน้นนี่สองไฮ่ดำก่อนเนาะพี่น้อง ดำแบบลงนาเลยฮะ มันก็อยากเหลืองแล้วเนาะ ล้างตีนก่อน อันนี้เป็นข้าวงัน มันเหลือน้อยนิดหน่อยๆ เฮาก็แซมไปแถวนี้พี่น้อง ออกแล้ว ข้าวสาวเข่งออกแล้วพี่น้อง ออกฮวงแล้วจ้า คืออยากเป็นหวัดเนาะ เบิ่งคือสิเกี่ยวง่ายเนาะพี่น้อง เบิ่งอันนี้มัน ใบมันบ่หลายหั้นนะ ข้าว 10 โลนี่แหละ อันนี้ก็คือเฮาดำก่อนพี่น้อง ก็คือสิได้ลงมือก่อนหมู่เนาะ หมากมันก็เบ่งแล้วได้พี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันเหลือง ยังบ่ทันหยังดอก ยามมันสุกกะเบิ่งนำใบมันพี่น้อง เพราะว่าหมากมันกะอยากออกแดงๆ หมากมันเนาะ นี่ ก็ยังบ่ได้เกี่ยวง่ายปานใดดอก ตัวนี้กะ นี่สองไฮ่เลียนขึ้นไปนี่แหละ ดำลงนามื้อทำอิด ดำไฮ่หนึ่งพี่น้อง แล้วก็มาลงสองไฮ่อันนี้เนาะ เพราะว่าหลกกล้าข้าวดอพี่น้อง ได้สองไฮ่อันนี้ ที่เหลือกะดำนำหลังเบิด ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะชมบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละ นาสาวเข่งข้าวออกแล้วจ้า ก็บ่ได้ค่อยถ่ายคลิปเด้อพี่น้อง ฮวงข้าวฮวงนี่ สุดจัด ข้าวมันอยากเป็นอันนี้เนาะ เขาเอิ้นอีหยังเนาะพี่น้อง เป็นขาวๆนี่นะ ข้าวลีบหลายอีหลีเนาะ ป๊าดโต ปีนี้สิได้ข้าวเท่าใดเด้ ปีกายยังได้ 90 ปีนี้ โอ้ย บ่ฮู้เลย ข้าวคนละแนวพี่น้อง ดอคือกันแต่คนละแนว อันนี้มันสิเม็ดขาวเนาะ ฮวงขาวหั้นนะพี่น้อง นี่ฮวงมันอยากออกดำๆเนาะ ไฮ่นี่งามแฮงอีหลีพี่น้อง ป๊าดโต ไฮ่นี่ถือว่างามคัก โอเคเลยนี่ หมากข้าว บรรยากาศเงียบสงบ อยู่ในนานี่มีแต่สองเถียงใกล้ๆกันนี่ได้พี่น้องนอน คนอื่นเขาบ่ได้นอนนาเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็ 8 โมง 9 โมงยังเนาะ ก็จะประมาณนี้เด้อ เสียงสาวเข่งอันหายใจก็แฮงพี่น้อง เพราะว่าเมื่อยเนาะ เมื่อยย่างพี่น้อง ย่างขึ้นมาแต่ห้วยไกลเติบ มะขามกะบ่ดกปีนี้พี่น้องเอ้ย สิกินส้มยังบ่ได้กิน โนนแถวเถียงก็ออกเบิดแล้ว แบบว่าข้าวดอนี่ยังออกเบิดแล้ว สุกไฮ่เลยนะพี่น้อง จักหน่อยก็ได้ฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้วจ้า คลิปนี้ก็บ่ได้ยาวอีหยังเด้อพี่น้อง สาวเข่งสิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งส่ำนี้แหละเนาะ ฮ่องตัวนี้ก็ถือว่างามเลยพี่น้อง งามแต่ว่ากอมันแบบบ่จ่างบ่งะออกหั้นนะพี่น้อง กอน้อย ก็สิประมาณนี้เด้อ ข้าวออกรวงแล้วจ้า ต่อไปเฮาก็รอเกี่ยวอย่างเดียวพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะ นาสาวเข่ง ปีนี้นะ น้องไปไทยอีกแล้ว พ่อก็เลี้ยงงัว แม่ก็คือกับกิกกี้เนาะ ถ้ากิกกี้อารมณ์ดีก็สิได้เกี่ยวนำ กิกกี้อารมณ์บ่ดีก็คือต้องสาวเข่งคนเดียวพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้จ้า เฮาก็สิขึ้นเถียงเนาะพี่น้อง ต้นมะขาม แต่บ่มีมะขาม มะขามแบบ มันบ่ดกปีนี้พี่น้อง โอ้ย เสียงหายใจสาวเข่งคือแบบ <laughs> คือสิบ่ไหวแฮงแล้วเนาะพี่น้อง ก็โอเคเด้อ สำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบไปเพียงส่ำนี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งแหน่เด้อพี่น้อง ก็สิพยายามเฮ็ดคลิปออกมาให้ FC ได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ สบายดี